กราบสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม MozzVideo กับหนังเรื่องผมละเพลียเมียแกล้งตาย เปิดหนังมาที่พระเอกของเราจุนชายวัยกลางคนอาชีพพนักงานบริษัทเขามีเมียที่ชื่อว่าชิเอะแต่งงานอยู่กินกันจะสามปีแล้วนะซึ่งพอจะเข้าปีที่สามเขาก็กังวลอย่างมากเพราะว่าเมียเก่าของเขาเมื่ออยู่ด้วยกันจะเข้าปีที่สามก็ต้องเลิกลาหย่าร้างกันไปและจุนก็ไม่อยากให้ซ้ำรอยกับเมียคนนี้เขาจึงตกลงกับเมียคนปัจจุบันว่าเมื่อครบสามปีให้ทั้งคู่เนี่ยมาทบทวนกันใหม่และวันนี้จุนก็เลิกงานกลับบ้านปกติแต่เมื่อกดกริ่งหน้าห้องเมียเนี่ยก็ไม่ออกมารับเขาก็เลยใช้กุญแจเปิดเข้าไปซึ่งเมื่อเปิดเข้าไปเนี่ยเขาก็ต้องเจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝันเมียของเขาชิเอะนอนตายเลือดท่วมปากอยู่ชิบหายแล้วจุนก็ตกใจมากเขย่าเมียลองเรียกชิเอะชิเอะแต่ชิเอะก็ไม่ตื่นความทรงจำในอดีตของทั้งคู่ก็ไหลเข้ามาในหัวจุนเพียงเสี้ยววิจุนก็จะโทรเรียกรถพยาบาลแต่จู่ๆเมียเนี่ยก็จับขาแล้วก็โจรเข้ามาหาจุนเนี่ยถึงกับหน้าเหวอเกือบช็อกตายห่าสรุปว่าเมียไม่ตายแค่แกล้งเฉยๆไอ้บ้าเอ้ยพอวันถัดมาจุนเนี่ยก็ไปทำงานครับเมียเนี่ยเข้าไปกอดหอมเขาใหญ่เลยนะแถมยังบอกว่ากลัวเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้เจอเขาจุนเนี่ยก็งงมากนะครับว่าเมียกูเป็นอะไรเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนละก่อนที่เขาเนี่ยจะเอาขยะไปทิ้งแล้วก็ไปทำงานป้าข้างบ้านเนี่ยก็มาคุ้ยถุงดูซะงั้นแถมเจอเสื้อเปื้อนซอสที่ชิเอะใส่เมื่อคืนก็ทำหน้าเหวอตกใจอีกป้ามาที่ทำงานของจุน จุนก็ไปเล่าเรื่องเมียแกล้งตายเนี่ยให้รุ่นน้องที่ชื่อซาโน่ฟัง ซาโน่เนี่ยกลับบอกว่าดีแล้วซะงั้น จะได้ไม่จืดชืด เหมือนคู่ของเขาที่แต่งงานมาห้าปีแล้วนะ แต่จุนเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขากับเมียเนี่ยตกลงกันไว้ว่าเมื่อแต่งงานครบสามปีเนี่ยจะเขียนสัญญาแต่งงานใหม่ ซึ่งเขาเนี่ยก็คิดว่าเมียเนี่ยต้องลองใจอะไรเขาอยู่แน่ๆ พอเมียเลิกงานเนี่ยจุนก็ส่งข้อความบอกชิเอะครับว่ากำลังจะกลับนะจ๊ะที่รัก พอถึงบ้านเนี่ยเมียก็ไม่ล็อกประตูเลยนะครั้งนี้ จุนเนี่ยก็คิดว่าเปิดไปเนี่ยจะเจออะไรอีกไหมเนี่ย ซึ่งพอเปิดไปเนี่ยก็เจอจริงๆครับ เมียเนี่ยโดนจระเข้งับตายอยู่คาบ้านบ้าเอ้ยมายังไง จุนเนี่ยก็เลยไปทำท่าช่วยเมียสักหน่อยเดี๋ยวจะน้อยใจ อุตส่าห์ลงทุนซื้อของมา ซึ่งนี่เนี่ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ และในทุกๆวันที่เขากลับบ้านเนี่ยเมียเนี่ยก็แกล้งตายทุกวันเลยนะ เป็นยากุซ่าโดนแทงบ้าง ทหารโดนฆ่า โดนลูกดอกปักหัว แถมเธอเนี่ยยังดูสนุกสนานอีก ผัวเนี่ยจะช็อกตายวันไหนก็ไม่รู้และจุนเนี่ยก็เอาขยะไปทิ้งทุกวันเลยครับ อีป้าคนเดิมเนี่ยก็มาคุยอีกแล้วนะ แต่คราวนี้เนี่ยก็เจอมีด และก็ตกใจนึกว่าเกิดฆาตกรรม โวยวายเสียงดังเข้าใจผิดทั้งหมู่บ้าน และจุนก็มาทำงานเนี่ยก็มาบอกซาโนว่าชิเอะเนี่ยชักเล่นใหญ่เขาทุกวัน ไม่รู้ว่าเธอเนี่ยต้องการอะไรกันแน่ ซาโน่เนี่ยก็บอกว่าเห็นด้วยครับ ก็เลยถามว่าบ้านเมียพี่เนี่ยอยู่ที่ไหนและเจอกันได้ยังไง จุนก็เล่าครั้งแรกที่เจอกันให้ฟัง ว่าเขาเนี่ยไปทำงานที่ต่างเมือง และก็ขึ้นรถเมล์กลับไม่ทัน วิ่งตามรถเมล์จนหอบ และก็มาเจอกับชิเอะหน้าร้านขายซูชิของพ่อเธอ และก็ยืนหัวเราะใส่กันซะงั้น เหมือนจะถูกโฉลกก่อนที่จะเข้าไปในร้านสั่งของกิน พอซาโน่ฟังเสร็จเนี่ยก็เลยบอกว่าเมียพี่เนี่ยอาจคิดถึงบ้านหรือเปล่า อยู่แต่ห้องเนี่ยก็เลยเบื่อ ก็เลยเรียกร้องความสนใจเเฉยๆซึ่งพอจุนกลับบ้านมาวันนี้เนี่ยเมียก็โดนธนูยิงตายอีกแล้วครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะจุนเนี่ยก็เลยเล่นด้วยกับเมียซะเลยเมียเนี่ยก็นั้นชอบใจใหญ่เลยทีนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยจุนก็ต้องจ่ายหนี้บานเลยนะเมียซื้อของทุกวันเลยพอจุนเล่นด้วยเนี่ยรู้สึกว่าชิเอะเนี่ยจะเล่นใหญ่กว่าเดิมอีกครับล่าสุดเนี่ยเป็นมนุษย์ต่างดาวโดนจับตัวเป็นแดกคิวล่าโดนแทงแถมยังแสดงหนังเรื่องโรมิโอกับจูเลียตอีกซึ่งจุนเนี่ยก็ลุ้นทุกวันที่กลับบ้านเลยนะว่าเมียจะแต่งเป็นอะไรซาโนฟังเนี่ยก็เลยสงสารครับก็เลยบอกให้พี่เนี่ยชวนชิเอะเนี่ยมากินข้าวเย็นกับเมียเขาและพวกเขาก็ได้มากินข้าวเย็นกันครับและก็ได้เจอกับเมียซาโน่ที่ชื่อว่ายูมิโกะก็นั่งคุยกันไปซาโน่เนี่ยก็ถามว่าทำไมชิเอะเนี่ยแต่งงานกับจุนเธอเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นครึ่งชีวิตของเธอซึ่งภาพเนี่ยก็ได้ย้อนไปตอนที่ชิเอะเนี่ยมาหาจุนที่โตเกียวและเธอเนี่ยก็วิ่งตามรถไอติมจนจุนเนี่ยตามเธอไม่ทันอะไรจะหิวขนาดนั้นพอตามทันเนี่ยจุนเนี่ยก็ได้บอกเธอว่าเขาเนี่ยเป็นห่วงเธอมากเธอเนี่ยเป็นครึ่งชีวิตของเขาโคตรซึ้งทั้งสี่เนี่ยก็ได้คุยกันต่อครับก่อนที่จะแยกย้ายพอวันถัดมาจุนก็ได้มานั่งกินข้าวเที่ยงกับหัวหน้าก็คุยถึงชีวิตคู่ของแต่ละคนหัวหน้าเนี่ยก็เล่าว่าเมียเนี่ยขอตังค์ไปเที่ยวกับลูกซึ่งหัวหน้าก็บอกว่าไม่อยากไปหรอกนะแถมยังบอกว่าอยากไปกับสาวๆดีกว่าโคตรหัวงูพอเลิกงานเนี่ยจุนก็ได้ส่งข้อความไปหาชิเอะครับว่าจะเอาอะไรไหมเธอเนี่ยก็ตอบมาว่าจะเอาเลื่อยไฟฟ้าซะงั้นจะทำอะไรอีกเนี่ยซึ่งระหว่างทางเนี่ยจุนก็ได้หยิบใบปลิวกลับมาด้วยครับพอกลับมาบ้านเปิดประตูเข้าไปเนี่ยนึกว่าอยู่อียิปต์โบราณเมียเนี่ยแต่งเป็นคนอียิปต์ซะงั้นเขาเนี่ยก็ได้เอาใบปลิวให้เมียดูมันเป็นใบปลิวรับสมัครงานล้างซักรีดทำงานอาทิตย์ละสองวันชิเอะเห็นเนี่ยก็นึกว่าจุนเนี่ยโดนไล่ออกต้องหางานใหม่ซะงั้นบ้าบอจุนเนี่ยก็เลยบอกว่าเห็นชิเอะอยู่บ้านเนี่ยคงจะเบื่ออยากให้ลองหางานทำซึ่งชิเอะเนี่ยก็ตกลงครับบอกเผื่อบริษัทจุนเจ๊งขึ้นมาเนี่ยเขาจะได้ช่วยอะไรได้บ้างดูพูดแต่ละอย่างวันถัดมาชิเอะเนี่ยก็ได้มาร้านซักรีดครับซึ่งมาเนี่ยก็เห็นป้าคนหนึ่งอยู่ชิเอะเนี่ยก็ขอบคุณเธอที่รับเข้าทำงานป้าเนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องขอบคุณหรอกป้าไม่ใช่เจ้าของร้านโคตรหาก่อนที่เจ้าของร้านตัวจริงเนี่ยจะมาเขาเนี่ยก็คือลุงแก่ๆคนหนึ่งที่ป้าเนี่ยก็บอกว่าชอบป่วยบ่อยๆมาที่บ้านจุนกลับบ้านมาเนี่ยก็เจอชิเอะเนี่ยโดนปล้นครับวันนี้ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาเบื่อแล้วนะที่เธอเนี่ยมาแกล้งตายอะไรทุกวันอย่างนี้และต่อมาชิเอะกับยูมิโกะเนี่ยก็ได้นัดมาเล่นเบสบอลกันครับซึ่งยูมิโกะเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องเศร้าให้ชิเอะฟังว่าเธอเนี่ยไม่สามารถมีลูกได้ตอนนี้เนี่ยแต่งงานมาจะห้าปีแล้วนะญาติๆของพวกเธอเนี่ยก็เป็นห่วงอย่างมากกลับมาที่จุนซาโน่เนี่ยก็ได้แนะนำให้ลองซื้อดอกไม้กับเค้กเนี่ยไปให้เมียดูเป็นของขวัญฉลองงานใหม่เผื่อเมียเนี่ยจะเลิกแกล้งตายพอเลิกงานเนี่ยเขาก็เลยไปซื้อมาเลยครับพอกลับบ้านไปเนี่ยก็เจอเมียแต่งเป็นผีวันนี้ไม่ได้แกล้งตายแล้วเพราะว่าผีตายไปแล้วพอชิเอะเห็นดอกไม้กับเค้กเนี่ยก็ดีใจใหญ่เลยนะก็เลยจัดชุดใหญ่ให้เลยคืนนี้แต่ว่าเมียเนี่ยก็ไม่หยุดครับพออีกวันเนี่ยก็กลายเป็นอุลตร้าแมนแถมจู่ๆเมียเก่าของจุนเนี่ยก็ส่งจดหมายมาหาว่าย้ายมาอยู่ไกลๆเผื่อเขาเนี่ยอยากไปเยี่ยมมาอีกวันที่ทำงานจุนเนี่ยก็ได้บอกซาโน่ครับว่าเขาเนี่ยไม่ไหวแล้วจะบ้าตายพอกลับมาบ้านเนี่ยก็มาเจอเมียแต่งตัวเป็นแมวครับวันนี้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆจุนเนี่ยก็ถามชิเอะว่าทำแบบนี้เนี่ยต้องการอะไรกันแน่บอกเขาได้ไหม เธอเนี่ยก็บอกว่าได้แต่ขอร้องอะไรหน่อย และหนังก็ตัดมาอีกวันซาโน่กับยูมิโกะเนี่ยมากินข้าวที่บ้านจุนพอยูมิโกะเห็นจระเข้ในบ้านเนี่ยเธอกลับบอกว่ามันเนี่ยเป็นสิ่งที่เธอเนี่ยชอบมากซึ่งซาโน่ผัวของเธอเนี่ยคบกันมาห้าปีเนี่ยก็ไม่รู้มาก่อนและซาโน่ก็ไปคุยกับชิเอะว่าผู้ชายทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ยต้องการพักผ่อนแบบเต็มที่แบบไม่ต้องคิดอะไรมากประมาณอยากให้ชิเอะเนี่ยเลิกแกล้งตายหลอกพี่จุนได้แล้วนะซึ่งยูมิโกะเมียเขาเนี่ยก็สวนขึ้นมาเลยครับประมาณว่าไปเสือกอะไรกับครอบครัวเขาคู่เราเนี่ยเอาให้รอดก่อนและก็ร้องไห้ด่ามาซะงั้นบอกว่าขนาดจระเข้เนี่ยคุณก็ไม่รู้ว่าฉันชอบชิเอะเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยชวนเธองัดข้อแย่งจระเข้ซะเลยโคตรหลุดและยูมิโกะเนี่ยก็ชนะได้จระเข้กลับบ้านครับภูมิใจน่าดูต่อมาที่ทำงานของจุนเขาเนี่ยก็ได้ไปคุยกับหัวหน้าครับเขาเนี่ยก็เห็นหัวหน้าเนี่ยแก่แล้วนะคงชำนาญการเรื่องความรักเขาก็ถามหัวหน้าว่าหัวหน้าเนี่ยเบื่อเมียบ้างไหมหัวหน้าเนี่ยก็บอกอย่างเร็วเลยครับว่าโคตรเบื่อแค่เห็นหน้าเนี่ยก็เซ็งแล้วจุนเนี่ยก็ถามอีกว่าแล้วทำไมเนี่ยถึงยังอยู่กับเธอล่ะหัวหน้าเนี่ยก็บอกว่าก็ผมรักเมียแค่นี้แหละจะมีอะไรอีกล่ะตัดมาที่ชิเอะที่ร้านซักรีดครับลุงเจ้าของร้านเนี่ยก็นั่งดูนกตายอยู่นะซึ่งลุงเล่าว่าเนี่ยมันเป็นนกที่เมียแกเนี่ยซื้อมาเลี้ยงซึ่งเมียแกเนี่ยก็มาเสียหนีแกไปแล้วยูมิโกะที่เห็นลุงเศร้าเนี่ยก็แต่งหน้าเป็นหมีแพนด้าให้ลุงดูซะงั้นลุงเนี่ยก็เลยหัวเราะแล้วก็บอกให้เธอเนี่ยใช้ชีวิตกับสามีเนี่ยให้ดีที่สุดมาที่บ้านจุนกลับมาเนี่ยก็ยังมาเจอเมียแต่งคอสเพย์อยู่นะครับแต่ไม่แกล้งตายแล้วนะแต่งเป็นคนจากยุคอนาคตย้อนเวลามาแทนจุนเนี่ยก็เล่นกับเมียไปครับเขาเนี่ยก็ถามว่าตกลงที่ทำแบบนี้เนี่ยเพราะอะไรชิเอะก็ได้ไปเอากระดาษมาคำนวณเวลาที่สองคนเนี่ยจะได้อยู่ด้วยกันจนได้มา สามแสนห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ ชั่วโมงเธอบอกว่าเวลาเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆอยากอยู่กับผัวให้คุ้มประมาณนี้จุนเนี่ยก็ถามอีกว่าคุณเนี่ยคิดยังไงเรื่องผมชิเอะเนี่ยก็ได้ไปเปิดหน้าต่างแล้วก็พูดว่าพระจันทร์คืนนี้เนี่ยสวยจังเลยนะซึ่งจุนเนี่ยก็งงเลยครับไม่บอกตรงๆสักทีนะเป็นปริศนาตลอดและยูมิโกะก็ได้นัดชิเอะให้มาหาอีกครั้งครับและก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยตัดสินใจหย่ากับซาโน่แล้วนะพอทั้งคู่ได้คุยกันแล้วเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตของทั้งคู่เนี่ยคงจะไปไม่รอดก็เลยตัดสินใจหย่ากันให้รู้แล้วรู้รอดก่อนที่ทุกอย่างเนี่ยมันจะเลวร้ายไปกว่านี้ซึ่งซาโน่เนี่ยก็ได้นัดจูนไปดื่มเหมือนกันครับแล้วก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยเลิกกับเมียแล้วและจริงๆแล้วที่เมียเขาไม่ท้องสักทีเนี่ยก็เพราะว่าเขาเนี่ยสเปิร์มไม่แข็งแรงไม่มีน้ำยาซึ่งยูมิโกะเมื่อเธอรู้เรื่องนี้เนี่ยเธอก็ทำหน้าสบายใจซะงั้นซาโน่เนี่ยถึงกับรับไม่ได้ทั้งสองเนี่ยก็เลยตัดสินใจเลิกกันและเขาเนี่ยก็ได้ถามพี่จุนว่าทำไมเนี่ยเขาเนี่ยเลิกกับเมียคนก่อนจุนเนี่ยก็ได้เล่าว่าเขาเนี่ยก็คบกับเมียคนก่อนอยู่ดีๆนะแต่เมื่อเข้าปีที่สามวันหนึ่งจู่ๆเนี่ยเมียเนี่ยก็หายไปเฉยๆและก็ไม่กลับมาเลยและนั่นแหละคือเหตุผลที่เขาไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกและต่อมาชิเอะเนี่ยก็ได้ข่าวว่าพ่อเธอเนี่ยล้มป่วยครับเธอจึงรีบไปหาพ่อของเธอนะซึ่งเธอเนี่ยก็กลัวมากนะครับเพราะเธอเนี่ยเคยเห็นแม่ป่วยเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาพอเธอมาถึงเนี่ยหมอก็ได้บอกว่าพ่อเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากก่อนที่จะเข้าไปเยี่ยมชิเอะพอเห็นพ่อเนี่ยก็สงสารพ่อเลยนะก็เลยออกมาร้องไห้ข้างนอกแถมยังบอกจุนว่าสัญญากับเธอนะว่าเขาเนี่ยจะไม่ตายก่อนเธอจุนเนี่ยก็ได้มาคุยกับพ่อเธอพ่อของชิเอะเนี่ยก็ได้เล่าให้ฟังว่า ชิเอะเนี่ยเสียใจมากที่แม่เสียไปตอนเด็ก และพ่อเนี่ยก็ต้องคอยดูแลเธอเนี่ยคนเดียว คอยเล่นกับลูกทุกเย็น ซึ่งชิเอะเนี่ยก็เป็นคนขี้เล่นมากและติ๊งต้องแบบนี้เนี่ยตั้งแต่เด็กแล้วนะ และก็บอกให้ทั้งคู่เนี่ยพยายามเรียนรู้กันไป เพราะชีวิตคู่เนี่ยมันต้องผ่านอะไรด้วยกันอีกเยอะแยะมากมาย พอทั้งคู่กลับมาบ้าน จุนก็เห็นชิเอะเนี่ยซื้อหนังสือมาเต็มไปหมดเลยครับ ก่อนที่เขาจะเห็นคู่มือวรรณกรรมเล่มหนึ่งที่มีชื่อชิเอะเนี่ยเป็นคนเขียน เมื่ออ่านข้างในเนี่ยเขาก็เจอหน้าหนึ่งที่มีนักวรรณกรรมคนหนึ่งเขียนว่าพระจันทร์สวยจัง ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นคำเดียวที่ชิเอะเนี่ยเคยพูด และจุนเนี่ยก็ได้ชวนชิเอะเนี่ยไปสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง มันเป็นสถานที่ที่ทั้งคู่เนี่ยเคยมาสมัยก่อน และจุนเนี่ยก็ได้ขอเธอแต่งงานที่นี่ และเธอเนี่ยก็ได้ตอบตกลงแต่งงานกับเขาเป็นคำว่าพระจันทร์สวยจัง จุนเนี่ยก็เลยขอโทษชิเอะครับที่เขาเนี่ยเคยถามชิเอะว่าคิดยังไงกับเขา เธอเนี่ยตอบว่าพระจันทร์สวยจัง แต่เขาเนี่ยกลับไม่เข้าใจคิดว่าเธอเนี่ยพูดไปเรื่อยเปื่อย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นคำที่ชิเอะเนี่ยใช้ตอบรับแต่งงานเขา แต่เขาเนี่ยกลับหลงลืมไป และหนังเนี่ยก็ได้จบลงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ บางสิ่งที่เราเคยลืมไปเนี่ยเมื่อนึกถึงได้เนี่ยรีบไปเก็บไว้นะครับ ก่อนที่มันจะหายไปและไม่มีวันเอากลับมาได้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสี่ คะแนน ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และไปติดตามแฟนเพจ MozzVideo กันไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ